แสดงความยินดีด้วยค่ะ รับรางวัลอะไรเอ่ยวันนี้
ผมขอบคุณมากครับ ครับเป็นรางวัล Hottest นะครับ Hottest Song Award ครับ
อืม
เป็นเพลงยอดนิยมครับ
อืม
อื้อหือ
กับกับเพลงอะไรคะเพลงยอดนิยม
นี่ทำงานโฆษณากันมาก่อนปะเนี่ยหืม
เพลงยอดนิยมเพลงอะไรคะ
เพลงจำนนครับก็เป็นเพลงแรกในชีวิตที่มีชื่อตัวเองลงไปในชื่อเพลงด้วยอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ
มันชื่นใจยังไง
เป็นไงบ้างคะความรู้สึกของเรารางวัลนี้
เออมันมีคุณค่าแหละครับ ผมรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เราได้รับเอ่อรางวัลที่เกิดกับชิ้นงานนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้มีโอกาสพูดในเรื่องของเอ่อการทำงานเบื้องหลังที่มันออกมาอะไรเงี้ย คือชิ้นงานมันน่าสนใจมาก
อืมเป็นไงบ้างคะเราได้รับรางวัลมากขึ้นความกดดันเรามากขึ้นไหมคะพี่นนท์
อ๋อไม่มองเรื่องความกดดันนะครับ ก็ยังทำงานเหมือนเดิมนะ
อืม
คือคือเต็มที่เหมือนเดิม แต่ว่าถามว่าพอได้รับรางวัลบ่อยๆเป็นยังไงสำหรับผมก็คือผมดีใจทุกครั้งยังคงแบบดีใจเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบวัสดุชิ้นหนึ่งที่ทำมาแต่มันก็ไม่ใช่วัสดุที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนอ่ะ
อืม
มันให้ใครสักคนให้งานชิ้นหนึ่งสักงานหนึ่งเพราะนั้นมันเป็นอะไรที่มีคุณค่าแน่ๆกับทั้งผมกับทีมงานเบื้องหลังที่ทำอาชีพนี้
ค่ะ
แล้วสามารถเลี้ยงดูแลคนของเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
กว่าจะมาแบบแต่ละเพลงมันชื่นใจไหม
อันนี้ต้องขอบคุณพี่แอมอัจฉริยาเลยครับ คือผมไม่ไม่มีความมั่นใจในการเอาชื่อตัวเองไปเป็นชื่อเพลงอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าพี่แอมแบบพูดสิ่งนี้ขึ้นมา แล้วก็พี่แอมเชื่อมั่นกับมันมาก ตัวผมก็รู้สึกว่า เอ้ย อยากลองสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ย จากที่ตอนแรกเราคุยกันเล่นๆอะไรเงี้ย เออนนทนนท์มีเพลงจำนนสักเพลงไหมแบบอยากให้จำนนได้อะไรเงี้ย ซึ่งผมก็เลยว่า เอ๊ะ มันจะแปลกๆหรือเปล่า มันจะ cringe หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่า ก็อย่างวันนี้ที่เรามารับรางวัลเนี่ย ตอนนี้เพลงอ่ะเพิ่งปล่อยไปเนาะ ก็ยังไม่นานมากอะก็แตะเข้าไปที่ สี่สิบ ล้านวิวครับ วันนี้เลย
อืม
ซึ่งซึ่งก็ขอบคุณแฟนทุกๆคนนะครับ ทั้งคนฟังคนดูทุกๆคนเลยที่ดูทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ Music Streaming อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจครับ ดีใจครับ ทีมงานทุกคนตั้งใจมากจริงๆ
นี่คืออวดหรือเปล่า เพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อย สี่สิบ ล้านวิว
เอ
อวดครับ
ออาจจะขิง
เพราะว่า
ยอมรับยอมรับเลยใช่ไหมยอมรับเลย
ขิง
เพราะว่าชีวิตไม่ได้มีอะไรให้อวดมากมายนะครับ
<laughs>
ใช่เพราะชีวิตผมก็อยู่ปกติครับแต่
อืม
แต่แต่จริงๆนนนนน่าจะชินนะคะ
แต่ว่า
เพราะว่าจริงๆเพลงคุณก็คือแบบ
ได้รางวัลเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ผมว่า ก็อย่างที่บอกไปแหละว่ารางวัลมันก็เป็นสิ่งที่มันก็เป็นแท่งพลาสติกเนาะหรือเป็นแท่งแก้วหรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่ว่าทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนนะ
อืม
มันให้ใครสักคนคนสักกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วอย่างในฝั่งของเพลงอะครับปีหนึ่งเรามีเพลงออกมาแบบเป็นพันๆเพลง
อืม
มากสุดนี่คือ ห้าพัน เพลงต่อปีอะไรเงี้ยเราติดแค่นอมินีนี่มันก็เป็นตัวตัวอะไรที่เรารู้สึกว่ามันมีคุณค่าแล้วอะแล้วการได้รับรางวัลมาเป็นรูปลักษณ์อักษรขนาดนี้เป็นหลักฐานขนาดนี้มันก็ผมว่าทีมงานทุกคนอ่ะเวลาเห็นรางวัลอ่ะเขาก็น่าจะชื่นใจก็อยากอยากให้คนเบื้องหลังทุกคนมีกำลังใจกับการผลิตชิ้นงานอะไรเงี้ย
แต่หมายถึงว่า เพลงคุณก็คือแบบว่าเป็นเพลงฮิตที่แบบว่า
โอ้ยไม่หรอกเพลง
โอ้ยสิบล้านวิว
อืม
เพลงดีก็เรื่องนึงแต่เพลงดีไม่มีคนฟังก็เยอะ เพราะนั้นเราแค่โชคดีที่แบบว่าเพลงเรามีคนฟัง ก็ต้องขอบคุณคนฟังแหละครับ เพราะว่าเออเขาก็มีโอกาสที่จะเลือกเพลงได้เยอะมากในยุคทุกวันนี้คนสามารถเลือกเพลงที่อยากฟังได้ มันไม่มีอินดี้หรือ genre ที่มันชัดเจนอ่ะทุกคนแค่อยากฟังสิ่งที่ตัวเองอยากฟัง การที่เราเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนอยากฟังอ่ะโดยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเป็นเป็นล้านสตรีมมิ่งเนี่ยมันก็ดีมากๆแล้วครับ
อืมแต่ว่าหลายคนก็คือเหมือนแบบว่าพอนนท์ปล่อยเพลงมาทุกคนก็จะรู้สึกว่าเพลงนนท์ต้องเป็นเพลงฮิตต้องเป็นเพลงดังอะไรอย่างเงี้ยเออในฐา
ใช่ ครับ อ่า อ่า ไม่หรอกครับ
ในฐานะของการเป็นศิลปิน
อยากให้มองว่ามันต้องเป็นเพลงดี เพราะเราทำงานกันแบบไม่ช่วยเลย เราทำงานกันแบบแม้แต่ไอเดียมันเกิดในระยะเวลาที่มันเหลือน้อยอ่ะเราก็เราก็ไม่ช่วยเราก็ไม่สุกเอาเผากิน เพราะเรารู้สึกว่าสี่นาทีที่ได้ฟังต้องเป็นสี่นาทีที่คนคนฟังเสียเวลามาแล้วรู้สึกว่าได้ฟังอะไรที่คุ้มค่ากับกับหูเขากับความรู้สึกเขากับสิ่งที่เขานึกถึงเวลาที่ฟังเพลงใดสักเพลงหนึ่งของเรา
แต่คือถ้าใครจะเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงฮิตก็
โอ้ยไม่หรอกครับ ไม่หรอกครับ ไม่มีเจ้าพ่ออะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่มีดูดดวงไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีไม่มีศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้น หลักๆก็คือแค่แค่เชื่อมั่นในคนทำงานอ่ะ ผมเชื่อแค่นั้นเลยใช่
พี่นนท์พี่นนท์เป็นไอดอลของหลายใครหลายคน
ครับ
ค่ะมันรู้สึกยังไงบ้าง
ก็วันนี้ร่วมโต๊ะกับคนที่แบบเคยบอกชอบเราทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยเราเราก็ประหม่าครับ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยชอบตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วก็รู้แต่ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากคือส่วนในการได้มาเจออย่างนี้คือการได้มาเจอคนในวงการบันเทิงหลาย ๆ ชิ้นงานเนาะหลาย ๆ สาขาที่ไม่ใช่แค่ฝั่งดนตรีอ่ะแต่ว่าเป็นฝั่งของการแสดงหรือเบื้องหลังด้านอื่น ๆ หรือว่าด้านของ content creator แต่อย่างเงี้ยเจอพี่เหว่งพี่เติร์ดเจออะไรอย่างเงี้ยได้มันได้เอ่อเปิดกว้างอัปเดตกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าคือแบบคุณเป็นไอดอลของหลายคนมาก
โอ้ขอบคุณมากครับ
อย่างวันงานวันนี้ก็น่าจะครึ่งหนึ่งแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็ไม่รู้จะยังไงก็กดดันนะฮะก็แต่ก็แต่ก็จะใช้ชีวิตเหมือนเดิมครับ
อ้าวแต่แต่คุณน่าจะชินนะที่แบบเออเวลาแบบ
ก็ไม่มันแปลกๆอะเนาะมันมันแปลกๆเหมือนกันเออเขาชอบเราแต่เราก็รู้สึกขอบคุณนะ แต่ก็รู้สึกว่าชีวิตเราอยากดำเนินอย่างนี้แหละ ไม่ได้อยากเปลี่ยนอะไร ไม่ได้อยากแบบว่าเอออยากดีขึ้นเพื่อให้เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเราเพราะเราชอบตัวเองอยู่แล้วนะตอนนี้อ่ะ
ตอนนี้คอนเสิร์ตเยอะมากพี่นนท์
ก็ balance ขึ้นเยอะครับ เพราะว่าก็ต้องมีในส่วนของการแบบอยู่กับครอบครัวด้วย
อ๋อ
ผมทำงานมาหนักมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าณณณปัจจุบันตอนนี้คือ เรายังคงทำงานตอนนี้ก็คือคนฟังเท่านั้นเลย คนฟังเท่านั้นเลยเพราะลำพังตัวผมเนี่ย แค่ได้ทำเพลงเนี่ยผมก็มีความสุขแล้ว แต่การได้ออกไปเล่นนี่คือการได้ไปเจอคนดูคนฟังจริง ๆ ว่าคนฟังเราเขารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ได้ยินเขาร้องเพลงเรากลับมา มันมันดีมากครับ เพราะฉะนั้นในการทำงานทุกวันนี้ก็คือ balance มันให้ดีทั้งในเรื่องของชีวิตแล้วก็การทำงานอะไรอย่างเงี้ย
มีเวลาพักผ่อนไปถึงมาเที่ยวนะพี่นนท์เนาะ
มีครับ แต่ว่าก็ในส่วนของชิ้นงานก็จะมาทำเบื้องหลังมากขึ้น มาแบบว่าดูในส่วนอื่นๆ ลงมือเข้าไปทำเองมากขึ้นไปอีก แล้วก็ใส่ใจกับมันมากขึ้นนะครับ ในทุกๆชิ้นงานอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้แบบปีหนึ่งทัวร์แบบห้าร้อยแปดร้อยงานเหมือนเหมือนปีที่ผ่านมา
อืม
เราเรามีหมด passion บ้างไหมพี่แบบ
ฮะ
หมด passion แล้วเราฮิว
ผม passion ดนตรีผมมีตลอดเลย คือหลายๆคนเข้าใจว่าตอนที่เราแบบเราเราจะเบรกงานไปเข้าใจว่าเราหมด passion คือเราไม่ได้หมดเลยอะเรายังมี passion การทำงานเพียงแต่เราเราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะไป balance ชีวิตให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันมี passion มากๆ เราก็จะทำสิ่งนั้นมากๆ เหมือนคนชอบกินอะไรมากก็จะกินเจ็ดวันใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆมันมันไม่ใช่อะการทำน้อยลงไม่ได้แปลว่าไม่ชอบ คือมันอาจจะดูเป็นคำพูดที่ทั่วไปมากอะนะ แต่ว่ามันไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าขอบคุณ เพราะว่าคนเราทำดีบางทีร้อยหนเขาไม่ชอบก็มีเยอะ เราเราทำดีที่สุดเท่านี้แล้ว เออเขาชอบเราอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ดีมากแล้ว เขาไม่ได้ชอบแป๊บๆกันด้วยนะ คือผมอยู่มา สิบสอง ปีอย่างเงี้ย บางคนยังได้เห็นตั้งแต่วันแรกเลยอะครับ แต่เพียงแต่วันนี้เขาแบบมีลูกแล้ว
อุ้ย
วันนี้เขาแบบเรียนจบแล้ว
เออ
แต่งงานแล้วหรืออะไรเงี้ย
เออ
หรือหรือบางคนแบบเพิ่งได้มีโอกาสมาเจอกันน้องเพิ่งแบบเริ่มเรียนมหาลัยหรือเพิ่มเริ่มเข้ามหาลัยแล้วเพิ่งจะได้มาเจอเราตาม festival หรือคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราเลย ก็รู้สึกว่าระหว่างทางมันมันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยจากจากที่ตอนนี้รู้สึกว่าเราต้องทำเพลงทำเพลงทุกวันนี้จะต้องมานั่งนึกว่ามีเวลาเล่นแค่ สี่สิบ นาทีอะเราต้องตัดเพลงไหนออกอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ไปสู่อีกจุดหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณแฟนทุกๆคนนะครับที่เติบโตไปด้วยกันแล้วก็เอ่อณณปัจจุบันตอนนี้คือก็ยังคงทำงานตรงนี้แหละเหมือนเดิมแล้วก็ยึดแฟนๆเป็นหลักแล้วกันในการทำงาน
แต่นนแฟมอ่ะเป็นด้อมที่ทุกคนชมว่าพูดถึงความแบบน่ารักอะไรอย่างนี้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ พวกเขาน่ารักกันอยู่แล้ว พวกเขาดูดูแลกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
โอเคขอบคุณ
โอเค
โอเคค่
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว
ะ
อ่ะ
โอเคแบบไม่ทักทายเลย
insert ถ่ายรูปเลย
ครับ
เร็ว
ยอมจำนน
พี่นนท์พี่นนท์ขอภาพนิ่งนะ
เขาบอกว่าอีกหนึ่ง
โอเคจ้ะ
เขาหมุนมือแล้ว
เขาจะเอาอีกคำถามหนึ่งเขาหมุน
อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่นนท์กล้องพี่ใส่แว่นตรงกลาง
มือแล้วเขาบอกว่าหมดเวลา เขาจะเอาอีกคำถามหนึ่ง